สวัสดีครับ ดู พระอาทิตย์กำลังตกดิน มาออกกำลังกายกันนะครับ ออกกำลังกายวันละนิด เดินเบาๆ เพื่อจะรักษาโรคหาย ใครเข้ามาแล้วขอผู้ติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คนดู ขอเวลารับชม สี่พัน ชั่วโมง ขอคนละแชร์คนละผู้ติดตาม นี่แม่น้ำปิง มาเย็นไม่เห็นพระอาทิตย์เลย มาเย็นเกิน ดูท้องฟ้า เดินออกกำลังกาย ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ขอผู้ติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คนดู ขอเวลารับพันขอเวลารับชม สี่พัน ชั่วโมง ขอคนละแชร์คนละผู้ติดตาม ติดตามแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับ หายใจเข้า หายใจออก เดินเรื่อยๆ เดินออกกำลังกาย กินข้าวน้อยๆ กินข้าวน้อยๆ กินกับเยอะๆ แม่น้ำปิง บ้านเราสวยไหม เดินออกกำลังกาย ดูแม่น้ำ ได้กลิ่นแม่น้ำปิง หอมสดชื่น เดินออกกำลังกายเรื่อยๆ ใครมีเพื่อนเดินก็เดินไปคุยไปก็มีความสุขดีนะ ไม่ต้องกลัว ออกกำลังกายเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ ลดนมลดหวาน ลดทุกอย่าง หายใจเข้าออกเดิน เดินทุกวันถ้ามีเวลา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเยอะๆนะครับ ผมขอเวลา สี่พัน ชั่วโมงนะ ผมจะได้มีเงินทำฟัน สุดนี้ก็หันเลยทำไม สวัสดียามเย็น ดูแม่น้ำปิงสวยงามมาก เดินเดินเดินดูดิจะเดินได้กี่รอบ เดินรอบเดียวยังหอบอ่ะ หอมหอมกลิ่นแม่น้ำปิงหอมกลิ่นแม่น้ำปิง